โอเคครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้ว ช่องFlukeGaming Channel นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ในเกมของMir4เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะไม่มาเล่นกันเนื้อเรื่องเราจะไม่มาเล่นนะครับ ต้องขออภัยนะครับ อันนี้เราจะมาหาการสุ่มกาชาลับกันดีกว่า หลายคนยังไม่ทราบนะ หลายคนแบบว่า เอ้ยพี่ สุ่มกาชา มันกด นี่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวบอกเกมอ่ะ ฟังไม่รู้เรื่อง มันกด แค่แบบ60,000ใช่ไหมสุ่มตั๋วสุ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ ไม่ใช่ครับ อันนี้สุ่ม 60,000สุ่มได้กี่ครั้งครับ ครั้งเดียวใช่ไหม นี่เรามีตัวนี้ครับ กดเข้าไปที่ผลิตภัณฑ์นะครับ ผลิตภัณฑ์ แล้วกดเข้าไปที่อะไรวะ ระดับต่อไป เพื่อนๆเห็นไหมครับ น้องๆเห็นไหมครับ นี่ครับ 10,000 ครับ 10,000 ครับ ได้ตั๋วครับ ได้ตั๋วมาเปิดครับ แค่จ่ายเราจ่ายแค่ 10,000 ได้ตั๋วมาเปิด ซื้อไปเลย 20,000 แล้วก็ได้ตั๋วอีกตั๋ววิญญาณอีก ได้อีก ซื้ออีก ซื้อมา 30,000 รวมกันเป็นทั้งหมด 60,000 เราได้ตั๋วทั้งหมด 3 ตั๋ว ถือว่าคุ้มไหม นี่มาบอกกันเฉยๆเลยเนี่ย ก็ ถ้าใครบอกใครรู้แล้วก็ รู้ไปเถอะครับ เลื่อนผ่านไปเลย ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ผมก็เข้ามาดู เอ๊ะ อะไรวะ ขึ้นมา อ๋อ เฮ้ย การสุ่ม 60,000 ที่เราจะเสียเหรียญ อันนี้ไป เหรียญ ทองแดงไปมันไม่น่าคุ้ม เรามาสุ่ม เรามากดอันนี้ แพ็คนี้เป็นแพ็ครายวัน ยังไงก็อยู่ครับ นะ คุณไม่ต้องเติมก็ได้ คุณเป็นสายฟรี คุณเก็บตังค์ 60,000 มากดอันนี้ คุณยังได้ยาพละกำลัง เพิ่ม EXP นะ เป็น 30 นาทีนะ แล้วก็เป็นยาไอ้นี่ ยาเพิ่มเหรียญทองแดงให้เพิ่มขึ้นอีก 30 นาที คุณได้อีกอ่ะ คุณคุ้มนะ คุ้ม วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นะ วันนี้ก็จากลาไปด้วย นะ วันนี้ก็จากลากันนะครับ วันนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องFlukeGaming Channel ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ